สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาค 4 นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับความเย็นชาปรากฏขึ้นในดวงตาของใต้หัวบินเนื่องจากเจตนาฆ่าที่ไม่มีตัวตนดูเหมือนจะปะทุออกมาจากร่างกายของเขา แม้ว่าใต้หัวบินไม่ใช่ลูกชายคนโตแต่เขาก็ยังเป็นหนึ่งในลูกชายของพยัคฆ์ขาวดักเขาได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดตั้งแต่ยังเด็กเขาไม่ได้เรียนรู้วิธีการฝึกฝนวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเท่านั้นเขายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเข้าร่วมในสงครามรวมถึงวิธีสังหารผู้อื่นพยัคฆ์ขาวดักเป็นผู้บัญชาการ1 ใน 3กองทัพของจักรวรรดิชิงหลัวดังนั้นลูกชายของเขาจะได้รับประสบการณ์ทางทหารในอนาคตอย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้ใต้หัวบินจึงมีอารมณ์เยือกเย็นกว่าคนรอบข้างมากเขามีมารยาทพื้นฐานของทหารอยู่แล้วในบรรดาบุตรชายหลายคนของพยัคฆ์ขาวดักเขามีพรสวรรค์ที่ดีที่สุดซึ่งทำให้พยัคฆ์ขาวดักให้ความสำคัญกับเขาอย่างมากในทางกลับกันบุตรชายของพยัคฆ์ขาวดักคนใดก็สามารถสืบทอดตำแหน่งของราชตระกูลได้สิ่งนี้ก่อให้เกิดบุคลิกที่มั่นคงและโหดเหี้ยมของใต้หัวบินเมื่อเขาอายุเพียง5 ขวบเขาได้ฆ่าสัตว์วิญญาณตัวแรกของเขาเป็นการส่วนตัว ทั้งสองฝ่ายแนะนำตัวเองได้ข้าชื่อหัวอยู่เฮ้าข้าชื่อหวังตงข้าชื่อเซียวเซียวในอีกด้านหนึ่งทีม3คนของใต้หัวบินมีความรู้สึกเป็นปรปักษ์อย่างชัดเจนพูดขึ้นว่าข้าชื่อใต้หัวบินข้าชื่อจูลู่หญิงสาวผมดำกาวข้าชื่อชุยเจยี่สาวผมชมพูกาวผู้ตัดสินกางแขนออกกว้างและพูดว่าทั้งสองทีมกลับไปที่ด้านข้างของเจ้าในสนามเมื่อข้าให้สัญญาณพวกเจ้าเริ่มโจมตีได้ ทั้งสองฝ่ายเคลื่อนที่ออกไปข้างหลังอย่างช้าๆแต่หัวยูเฮายังคงให้ความสนใจกับใต้หัวบินแสงอำมหิตกระพริบผ่านดวงตาของใต้หัวบินขณะที่พวกเขาเผยให้เห็นเจตนาฆ่าที่จางๆอย่างไรก็ตามเขารู้สึกถึงความประหลาดใจกับความจริงที่ว่าหัวยูเฮาไม่เคยยอมแพ้เลยความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองคนแตกต่างกันมากอย่างไรก็ตามออร่าที่หัวยูเฮาปล่อยออกมาในตอนนี้ไม่แพ้ใต้หัวบินเลยในขณะนั้นอาจารย์ทุกคนที่กำลังมองมาเงียบสนิทแม้แต่ผู้อำนวยการหยานและเฉียนตัวตัวก็มีสมาธิอย่างเต็มที่กับเวทีด้านล่างในขณะที่ฟ่านหยูมองไปที่รูปแบบการถอยของหัวยูเฮาเขาก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าน้องชายข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังการแข่งขันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประเมินน้องใหม่ของเจ้าเท่านั้นนอกจากนี้ยังเป็นการประเมินที่สำคัญที่สุดที่คณะวิศวกรรมวิญญาณมีให้กับเจ้า ทั้งสองฝ่ายมาถึงเวทีตามลำดับอย่างรวดเร็วสนามประลองมีขนาดใหญ่มากดังนั้นเนื่องจากระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองฝ่ายจึงกลายเป็นจุดเล็กๆในสายตาของกันและกันผู้ตัดสินยกมือขวาขึ้นแล้วนำลงอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นคำว่าเริ่มต้นที่ชัดเจนดังขึ้นในหูของผู้เข้าร่วมทันทีหลังจากที่มีการประกาศทั้งสองฝ่ายก็เคลื่อนไหวเหมือนกันทั้งคู่พุ่งเข้าหากันและกันในขณะนั้นพวกเขาห่างกันด้วยระยะทางที่ไกลเกินไปแม้แต่หัวยูเฮาก็ไม่สามารถสอดแนมผู้ต่อสู้ด้วยการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาได้ หวังตงตะโกนออกมาขณะที่เขาวิ่งทำให้ปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเขาคลี่ออก เขาบินขึ้นไปในอากาศโดยตรงแต่ไม่แซงหัวยูเฮาแต่กลับบินอยู่เหนือเขา พวกเขาเข้าใจว่ามีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่พวกเขาจะชนะหากพวกเขาเข้าแข่งขันด้วยพละกำลังอันบริสุทธิ์พยัคฆ์ขาวของใต้หัวบินดีกว่ามังกรแดงของอูเฟิงในแง่ของคุณภาพแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยนอกจากนี้อูเฟิงยังมีวงแหวนวิญญาณเพียง2วงแม้ว่านิ่งเทียนจะเป็นอัคราจารย์วิญญาณวงแหวนวิญญาณ3วงแต่การเพิ่มความแข็งแกร่งของเธอก็ถูกหยุดโดยสิ้นเชิงโดยการช็อกทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาอย่างไรก็ตามใต้หัวบินไม่ยอมให้ตัวเองพ่ายแพ้ต่อกลอุบายเดียวกันนี้แน่นอนแน่นอนเขาจะป้องกันตัวเองจากการช็อกทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาด้วยอันดับการฝึกฝนของเขาในฐานะอัคราจารย์วิญญาณทีมของหัวยูเฮาถูกโชคชะตาลากเข้าสู่การต่อสู้ที่ขมขื่นซึ่งโอกาสเดียวที่พวกเขาจะชนะจะอยู่กับหัวยูเฮาและพลังเฮาตรงของหวังตง เซียวเซียววิ่งไปข้างหน้าหัวยูเฮาโดยใช้ร่างกายของเธอเพื่อป้องกันเขา ในขณะเดียวกันเธอก็หยิบขุยนกฟีนิกซ์เจ้าบูชาของเธอออกมา ในทางกลับกันทั้ง3คนของทีมใต้หัวบินยังคงรูปแบบก่อนหน้านี้ขณะที่พวกเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างดุเดือดใต้หัวบินอยู่ด้านหน้าสุดและเขาก็ตะโกนเสียงดังขณะที่เขาวิ่งไปว่าพลังพยัคฆ์ขาวครอบครองทันใดนั้นแสงสีขาวที่รุนแรงก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาทำให้แขนของเขาขยายออกไปพร้อมๆกันเมื่อเขาพุ่งไปข้างหน้าหน้าอกของเขายื่นออกมาและเสียงกระดูกแตกดังออกมาจากทุกมุมของร่างกายทันใดนั้นกล้ามเนื้อของเขาก็พองขึ้นทำให้เสื้อผ้าของเขาถูกยืดจนตึงตอนนี้กล้ามเนื้อทั้งหมดของเขาโดดเด่นมากและแม้แต่อากาศรอบตัวเขาก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างดุเดือดผมสีทองของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำและสีขาวในทันทีโดยที่มีสีขาวเป็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามผมสีดำ 2-3 เส้นบนศีรษะของเขานั้นเห็นได้ชัดเป็นพิเศษมีเส้นจางๆสีเส้นปรากฏขึ้นบนศีรษะของเขาสร้างตัวอักษรคำว่าราชา จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขามือของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดพวกมันมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าและขนสีขาวปกคลุมหลังมือของเขากรงเล็บที่สั้นเหมือนมีดสั้นเริ่มยืดออกมาอย่างไม่หยุดยั้งและถอยห่างจากนิ้วมือทั้ง10ของเขาขณะที่เขาขยับมันและกรงเล็บแต่ละอันมีความยาว8นิ้วเหมือนกับคมมีดและสะบัดไปมาด้วยแสงเย็นเยือกน่าสยดสยองใต้หัวบินค่อยๆหมอบไปข้างหน้าและรูม่านตาทั้งสีของเขากลายเป็นสีน้ำเงินเข้มราวกับผีทำให้ดูเหมือนว่าเขาเป็นเครื่องจักรที่ออกแบบมาเพื่อการเข่นฆ่าโดยเฉพาะแสงของวงแหวนวิญญาณ3วงเริ่มค่อยๆลอยขึ้นเหนือเท้าของเขา สองวงเป็นสีเหลืองในขณะที่อีกวงเป็นสีม่วงเมื่อวงแหวนวิญญาณของเขาหมุนวนพลังวิญญาณที่พุ่งพล่านของเขาก่อตัวเป็นคลื่นแห่งความกดดันที่ระเบิดออกไปข้างนอก หัวอยู่ห้าวอดไม่ได้ที่จะขบริมฝีปากของเขาในขณะที่เขาเห็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพยัคฆ์ขาวหากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่ผ่านการเปลี่ยนแปลงเขาคงจะมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เหมือนกับใต้หัวบินหากเขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้พยัคฆ์ขาวที่แข็งแกร่งแม้แต่ภรรยาของพยัคฆ์ขาวดักก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้หากเธอต้องการทำลูกของสายเลือดหลักที่ครอบครองพยัคฆ์ขาวจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะได้รับการดูแลโดยตรงจากตระกูลนอกจากนี้เขายังเป็นลูกชายของพยัคฆ์ขาวดักแม้ว่าจะเป็นลูกของนางรับใช้ก็ตามการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างๆใต้หัวบินดวงตาที่แตกต่างกันของหญิงสาวผมดำด้านซ้ายของเขาจูลู่มีสีเข้มขึ้นและหูของเธอก็แหลมขึ้นยิ่งไปกว่านั้นรูปร่างที่มีเสน่ห์ของเธอก็เรียวบางและมีพลังมากขึ้นกรงเล็บที่แหลมคมปรากฏขึ้นบนนิ้วทั้ง10ของเธอและแม้ว่าพวกมันจะไม่แข็งแรงเท่าใต้หัวบินแต่พวกมันก็ให้ความรู้สึกว่องไวดวงตาแม้ว่าความเร็วในปัจจุบันของเธอจะไม่เร็วกว่าใต้หัวบินแต่ร่างกายของเธอก็ก่อให้เกิดภาพต่อเนื่องที่ต่อเนื่องกันโดยไม่คาดคิดขณะที่มันเคลื่อนไหวในทางกลับกันเด็กสาวผมสีชมพูคนนั้นหลังจากปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอดูเหมือนว่าเธอจะมีอายุเพิ่มขึ้นอีก3หรือ4ปีทำให้ตัวเองในวัย12ปีแต่เดิมของเธอกลายเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความอ่อนเยาว์ผมสีชมพูของเธอยาวขึ้นเรื่อยๆและยังมีรอนขนาดใหญ่ที่ด้านล่างทำให้ดูเหมือนน้ำตกสีชมพูที่ลอยขึ้นไปในอากาศ ดวงตาของเธอชัดเจนและเหมือนอัญมณีทำให้ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งวัยเยาว์หูของเธอแหลมเช่นกันยิ่งกว่าของโจลู่นอกจากนี้ใครๆก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่คุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบของเธออย่างว่างเปล่าที่สำคัญที่สุดมีหางยาวสองหางโผล่ออกมาจากด้านหลังของเธอหางแต่ละอันยาวประมาณ1 เมตรขนหนาสีชมพูของพวกมันสว่างไสวด้วยแสงแดดยามเช้าทำให้ใครๆก็อดไม่ได้ที่จะขยี้ตาเพื่อดูมันดวงตาสีชมพูของชุยเจยี่มองไปที่หัวอยู่เห้าในทันทีและเธอก็ยิ้มให้เขาอย่างมีเสน่ห์วงแหวนวิญญาณดวงแรกของเธอสว่างขึ้นอย่างเงียบๆแต่แสงที่มาจากมันไม่ชัดเจนมากนักหากใครไม่ใส่ใจกับมันอย่างรอบคอบก็จะถูกมองข้ามไป ดวงตาสีทองซีดของหัวอยู่เห้ากระพริบแต่เขายังคงไม่ขยับร่างกายของชุยเยจี้สั่นและใบหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอก็ซีดลงเล็กน้อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอคือจิ้งจอกเก้าหางเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างสูงในหมู่วิญญาณยุทธสัตว์ร้ายและมีลักษณะเฉพาะบางอย่างมันจะเพิ่มขึ้นทีละหางเมื่อได้รับวงแหวนวิญญาณและความแข็งแกร่งของเธอก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับทักษะวิญญาณแรกของเธอเรียกว่าเสน่ห์จิ้งจอกและเธอใช้มันกับหัวยูเห้าแม้ว่าจะไม่มีผลใดๆจิ้งจอกเก้าหางเป็นส่วนหนึ่งของประเภทพลังจิตและประเภทโจมตีและเธอเลือกเส้นทางทั้งสองสำหรับการฝึกฝนของเธออย่างไรก็ตามดวงเนตรวิญญาณของหัวยูเห้าเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มุ่งเน้นไปที่ประเภทพลังจิตอย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้เสน่ห์ของซุยเยจี้จึงเป็นทักษะทางจิตวิญญาณจึงเป็นเรื่องยากที่จะส่งผลกระทบต่อเขา หลังจากช่วงเวลาสั้นๆนี้ผ่านไปทั้งสองทีมก็อยู่ห่างกันไม่เกิน 50 เมตร ดังนั้น ความสามารถการลดความเร็วของขุยนกฟีนิกซ์9บูชาจากเซลเซลจึงเริ่มแสดงผลออกมาทำให้ความเร็วของทั้ง3คนของทีมใต้หัวบินลดลงอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามจูลู่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากมัน เมื่อระยะห่างระหว่างพวกเขาลดลง ทีมของใต้หัวบินก็เข้าสู่ช่วงของการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาปรากฏเป็นภาพสามมิติในใจของทีมหัวยูเฮาทีมของใต้หัวบินได้ทำการเคลื่อนย้ายทันที ร่างกายของจูลู่กระพริบทำให้ความเร็วของเธอเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน สิ่งนี้สร้างภาพต่อเนื่องที่ปรากฏขึ้นอยู่ข้างหลังของเธอขณะที่เธอพุ่งเข้าหาหัวยูเฮาแม้ว่าเธอจะได้รับผลกระทบจากทักษะการลดความเร็วของขุยนกฟีนิกซ์9บูชา แต่ความเร็วของเธอก็ยังคงน่าตกใจเช่นเคย ทั้ง3คนของทีมหัวยูเฮาต่างก็ตกตะลึงอยู่ภายในใจ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นพวกเขาได้ยินมาว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของจูลู่คือวิลานโลกันและเธอเป็นวิญญาจารย์ประเภทความว่องไวที่เร็วที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบมาอย่างไม่ต้องสงสัย หากไม่ใช่เพราะทักษะจากเซลเซลก็ยากที่จะจับเงาของเธอได้ ทันทีที่จูลู่ขยับตัวของเธอใต้หัวบินก็เริ่มโจมตีเขาคำราม และในพริบตาแสงสีขาวที่รุนแรงรวมตัวกันรอบๆหัวของเขาขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงที่สองของเขาสว่างขึ้น หลังจากนั้นลูกบอลแสงสีขาวพุ่งเข้าหาหวังตง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ต้องการให้หวังตงมีโอกาสช่วยหัวยูเฮาเดิมทีชุยเยจี้ใช้ทักษะเสน่ห์จิ้งจอกของเธอกับหัวยูเฮาแต่จู่ๆเธอก็เปลี่ยนเป้าหมายของทักษะไปที่เซลเซล ทั้ง3คนประสานงานกันได้ดีมาก พวกเขาแต่ละคนตั้งเป้าไปที่สมาชิกของทีมหัวยูเฮาที่พวกเขาได้เปรียบซุยเยจี้ต้องการทำลายขุยของเซลเซลทำให้จูลู่มีโอกาสได้โจมตีหัวยูเฮาจูลู่ต้องการใช้ความเร็วของเธอในการจัดการผู้บัญชาการของศัตรูในทางกลับกันใต้หัวบินปะทะกับความแข็งแกร่งของหวังตงด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง หากไม่ใช่เพราะการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาทีมของพวกเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนท้ายที่สุดมีช่องว่างที่ชัดเจนระหว่างการฝึกฝนของทั้งสองทีมอย่างไรก็ตาม ช่องว่างพื้นฐานระหว่างทักษะการทำนายของพวกเขาเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมด ในขณะที่ชุยเยจี้เปลี่ยนเป้าหมายของทักษะของเธอหัวยูเฮาก็เคลื่อนไหวอย่างไรก็ตาม เขาเลือกที่จะไม่ทำงานร่วมกับหวังตงตอนนี้ พวกเขากำลังอยู่ในการแข่งขัน3ต่อ3และถ้าเขาและหวังตงร่วมมือกัน คนที่เหลือคนเดียวจะทำให้พวกเขาเสียเปรียบอย่างแน่นอน หัวยูเฮาปล่อยทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณของเขาไปที่ชุยเยจี้ จังหวะการโจมตีของหัวยูเฮานั้นแยบยลมากหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาได้เตือนเขาถึงการย้อนกลับที่อาจเกิดขึ้น จากทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณของเขา แต่หัวยูเฮาได้รับความช่วยเหลือในการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาทำไมเขาถึงจะต้องโจมตีคู่ต่อสู้ที่ป้องกันการโจมตีของเขาได้ ในทันทีที่เขาเลือกที่จะเปิดใช้งานทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนเมื่อชุยเยจี้เปลี่ยนเป้าหมายที่เธอกำหนดทันทีที่เธอใช้ทักษะเสน่ห์จิ้งจอกกับเซียวเซียว ทักษะเสน่ห์จิ้งจอกของชุยเยจี้และทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณของหัวโยเฮาเป็นทักษะประเภทพลังจิตทั้งคู่แต่ตอนนี้ความแตกต่างระหว่างทั้งสองทักษะได้แสดงให้เห็นแล้วชุยเยจี้ต้องการความเร็วเพื่อให้ทักษะเสน่ห์จิ้งจอกของเธอถูกเปิดใช้งานได้แต่หัวยูเฮาไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากนี้ทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณของเขาไม่มีสัญญาณกระตุ้น ชุยเยจี้ส่งเสียงครางอู้อี้ทันใดนั้นความเจ็บปวดที่เสียดแทงเข้ามาในสมองของเธอทำให้เธอเซไปข้างหน้าและเกือบจะล้มลงอย่างไรก็ตามพลังจิตของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าวิญญาจารย์สองวงแหวนทั่วไปและอันดับการฝึกฝนของหัวยงเฮานั้นต่ำกว่าเธอหากปราศจากความช่วยเหลือจากพลังเฮาตรงทักษะการชกทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาก็ไม่สามารถคุกคามเธอได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันยังสามารถหยุดยั้งเธอจากการขัดจังหวะเซลเซลได้ทันทีที่หัวยูเฮาทำการโจมตีเซลเซลก็เปิดใช้งานหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตของเธอหม้อสีดำลอยไปทางหัวยูเฮาทันใดนั้นก็หล่นลงสู่พื้นขณะที่จูลู่กำลังจะมาถึงเขาจูลู่นั้นรวดเร็วมากดังนั้นเธอจึงสามารถหลบเลี่ยงได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตก็แยกออกเป็น3ส่วนเพื่อสร้างเป็นเส้นตรงต่อหน้าเธอจากนั้นเซลเซลก็เปิดใช้งานทักษะวิญญาณแรกของเธอทักษะหม้อสะเทือนท่ามกลางเสียงดังสนั่นระลอกคลื่นที่ไหลออกมาจากหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตของเซลเซลได้ก่อตัวเป็นเกราะป้องกันด้านหน้าหัวยูเฮาแม้ว่าจูรูจะรวดเร็วแต่เธอก็ไม่สามารถหลบหม้อทั้ง3ในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อเซลเซลได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเธอจูรูก็รู้ว่าเธอกำลังมึนงงดังนั้นเธอจึงหยุดทักษะวิญญาณที่เธอเพิ่งเปิดใช้งานทันทีและหนีไปทางด้านข้างหลบการกระเพื่อมที่สั่นไหวจากหม้อสั่นสะเทือนของเซลเซลได้อย่างหวุดหวิดในเวลาเดียวกันเสียงตูมที่รุนแรงอีกครั้งก็ดังขึ้นด้วยเสียงคนคางอู้อี้หวังตงก็ลงมาข้างๆหัวยูเฮา เขาต้องสูญเสียหลังจากพยายามขัดขวางทักษะวิญญาณที่สองของใต้หัวบินด้วยปีกสังหารของเขาทำให้แสงที่ไม่เสถียรสั่นไหวรอบปีกของเขาขณะที่พวกมันสั่นนอกจากนี้ยังมีเลือดไหลออกมาจากปากและจมูกของเขาช่องว่างในความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของพวกเขาถูกเปิดเผยทันทีเมื่อใต้หัวบินได้เปรียบเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแววตาอำมหิตในดวงตาของเขาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในทางกลับกันชุยเยจี้เจ้าเล่ห์ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อหลบการโจมตีของหัวยูเฮาใต้หัวบินเป็นคนที่กล้าหาญและเขามีประสบการณ์อย่างมากในการต่อสู้เขามีประสบการณ์มากกว่าทั้ง3คนของทีมหัวยูเฮาอย่างน้อยที่สุดทันทีที่ร่างของเขาพุ่งไปข้างหน้าวงแหวนวิญญาณดวงแรกของเขาก็สว่างขึ้นทำให้เกิดชั้นแสงสีขาวล้อมรอบร่างกายของเขาโดยเฉพาะศีรษะของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาป้องกันการโจมตีจากหัวยูเฮานี่เป็นทักษะวิญญาณแรกของเขาเกาะพยัคฆ์ขาวไม่เพียงแต่มีการป้องกันที่ทรงพลังอย่างยิ่งแต่ยังเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาด้วยทั้งสองฝ่ายใกล้ชิดกันแล้วและการปะทะกันนี้ทำให้พวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้นเท่านั้น ใต้หัวบินกระโจนเข้าหาหวังตงโดยตกลงมาที่ด้านหน้าของเขาและตบเขาด้วยกรงเล็บของเขาในอีกด้านหนึ่งร่างของจูรูกระพริบขณะที่เธอต่อสู้กับหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตอย่างไรก็ตามเธอเร็วมากเนื่องจากเซลเซลต้องการล็อกเป้า 120% เพื่อปิดกั้นเธอด้วยหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตแม้จะมีผลลดความเร็วจากขุยนกฟีนิกซ์9บูชาและทักษะการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาถ้าจูรูไม่ถูกยับยั้งด้วยปัจจัยหลายอย่างเธอก็จะสามารถเข้าใกล้หัวยูเฮาและโจมตีเขาได้ หวังตงได้รับการบาดเจ็บในระหว่างการปะทะครั้งแรกกับไต้หัวบินซึ่งตอนนี้ได้เข้ามาหาเขาอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าใครถือไพ่เหนือกว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตีแต่พวกเขาเชี่ยวชาญในด้านที่แตกต่างกันออกไปเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของหวังตงมีการโจมตีประเภทพลังงานที่รุนแรงมากเช่นเดียวกับแสงของเทพธิดาผีเสื้อแต่พยัคฆ์ขาวนั้นเก่งในการโจมตีระยะใกล้ด้วยเหตุนี้ใต้หัวบินจึงเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าในการต่อสู้ระยะใกล้เช่นนี้ใต้หัวบินรู้สึกประหลาดใจกับความจริงที่ว่าหวังตงยังไม่ได้เปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่2ของเขาหลังจากจอดลงบนพื้นแล้วอย่างมั่นคงหวังตงก็ยังคงปะทะกับกรงเล็บของใต้หัวบินด้วยปีกสังหารของเขาใต้หัวบินตะคอกอย่างเย็นชาและจับปีกของหวังตงด้วยกรงเล็บของเขาโดยไม่สนใจความคมของมันเขาต้องการที่จะพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อบดขยี้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหวังตงจากนี้จะเห็นได้ว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองมาก ช่วงเวลาก่อนที่กรงเล็บของเขาจะแตะปีกของหวังตงใต้หัวบินก็รู้สึกถึงวิกฤตในหัวใจของเขาจู่ๆเขาก็ค้นพบบางอย่างที่แตกต่างเกี่ยวกับปีกสังหารของหวังตงก่อนหน้านี้ปีกสีฟ้าของหวังตงมีขอบสีทองอย่างไรก็ตามตอนนี้มีชั้นสีส้มจางๆอยู่ด้านหลังของขอบสีทองนั้นมันไม่ถูกต้องอันเป็นผลมาจากประสบการณ์ต่อสู้ที่มากมายของใต้หัวบินเขาสามารถตอบสนองได้ทันทีที่เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาหยุดกรงเล็บอย่างแรงแล้วกระทืบเท้าขวาลงบนพื้นสิ่งนี้ทำให้วิถีการพุ่งของเขาเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงทำให้เขาหลบไปด้านข้างในเวลาเดียวกันเขาเปิดใช้งานคลื่นแสงที่ดุร้ายของพยัคฆ์ขาวอีกครั้งและปล่อยมันไปทางหวังตงขณะที่เขาหลบไปด้านข้างอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในครั้งนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทันทีที่ใต้หัวบินเปลี่ยนเส้นทางหวังตงไม่ได้ไล่ตามเขาแต่เขากลับคลี่ปีกและบินขึ้นไปในอากาศจากนั้นเขาก็ล่อนลงบนไหล่ของหัวยูเฮาทำให้เขาหลบการโจมตีของคลื่นแสงพยัคฆ์ขาวของใต้หัวบินได้ด้วยการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาการเข้าใจสนามรบของหวังตงนั้นแม่นยำมากผลจากการโจมตีอย่างรวดเร็วของเขาใต้หัวบินไม่สามารถลอกหวังตงได้ดังนั้นหวังตงจึงสามารถหลบคลื่นแสงพยัคฆ์ขาวได้ในทางกลับกันการเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนไหวของใต้หัวบินทำให้ชุยเยจี้ซึ่งซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขารู้สึกตกตะลึงอย่างมากเมื่อเธอเห็นริ้วรอยสีทองปรากฏบนปีกของหวังตงหลังจากการต่อสู้มาถึงขั้นตอนปัจจุบันในที่สุดหวังตงก็เปิดเผยทักษะวิญญาณที่2ของเขาซึ่งก็คือแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อ นี่คือศิลปะแห่งสงคราม หัวยูเฮาและหวังตงต่างรู้ดีว่ามันเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะใต้หัวบินภายในระยะเวลาอันสั้นด้วยเหตุนี้ชุยเยจี้จึงเป็นเป้าหมายของพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้น พวกเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะเปิดเผยจุดอ่อนในรูปแบบของพวกเขาโดยปล่อยให้หวังตงปะทะกับใต้หัวบินโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพลังเฮ้าตงของพวกเขา ทั้งหมดนี้ทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของใต้หัวบินชั่วคราว แม้ว่าใต้หัวบินจะมีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย แต่เขาก็ยังเป็นเด็กอายุ 12 ปี เขาสามารถคำนวณได้กี่รายการในชั่วพริบตา ในทางกลับกันวิธีการต่อสู้ของหัวยูเฮาขึ้นอยู่กับลักษณะการคาดการณ์ของการตรวจจับจิตวิญญาณของเขา เขาไม่จำเป็นต้องบอกอะไรกับหวังตงเลย โดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถกำกับหวังตงได้โดยแค่เปลี่ยนจุดโฟกัสของการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นรูปแบบของความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นหลังจากการแข่งขันหลายครั้งที่พวกเขาต่อสู้ด้วยกัน ชุยเยจี้เป็นเพียงวิญญาจารย์สองวงแหวน และด้วยเหตุนี้เธอจะไม่สามารถปิดกั้นแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อที่เปิดใช้งานโดยหัวยูเฮาและพลังเฮ้าตงของหวังตงได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเธอเปิดเผยด้านที่เลวร้ายของเธอ เมื่อแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อพุ่งเข้าหาเธอ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะหลบมันในทางกลับกันใต้หัวบินกระโจนไปด้านข้างและไม่สามารถช่วยเธอได้อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้ถอยหลบเลี่ยง หรือแสดงสีหน้าลุกลี้ลุกลนในทันใดนั้น วงแหวนวิญญาณดวงที่สองของเธอก็สว่างขึ้น เธอเหวี่ยงร่างของเธออย่างรวดเร็วทำให้หางสีชมพูทั้งสองข้างของเธอบินออกไปข้างนอกอย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้กำหนดเป้าหมายไปที่หวังตง แต่เป็นหัวยูเฮาที่อยู่ข้างใต้เขาแทน หางของเธอพุ่งตรงไปที่หน้าอกของหัวยูเฮาไม่ควรคิดว่าเธอมีหางที่นุ่มและใหญ่ นี่ไม่ใช่ขนแต่เป็นการโจมตีที่เต็มไปด้วยพลังของทักษะวิญญาณที่สองของชุยเยจี้ หัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถึงจำนวนพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวที่มีอยู่ในสองหางของชุยเยจี้ จากการตรวจจับจิตวิญญาณของเขา พลังวิญญาณของเธอไม่ได้ถูกควบแน่นเพียงอย่างเดียว มันถูกโฟกัสไปที่ปลายหางของเธอเช่นเดียวกับเข็ม ถ้าเขาโดนมันเขาต้องตายแน่ๆ นี่คือทักษะวิญญาณที่สองของชุยเยจี้ คือเข็มสุนัขจิ้งจอก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ